สวัสดี
สวัสดีสวีดับ
สวัสดีวันจันทร์ฉันมาแล้วแล้วตอนนี้ 10:34 นะฉันควรจะเดินไปแล้วหรือเปล่าแต่ฉันทำผมไม่เสร็จนะ ฉันก็เลยชิงไลฟ์ก่อนนะ ให้ดูเบื้องหลังนะคะ ว่าเรามีสินค้าใหม่ที่เราใช้แล้ว ช่างผมบอกดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ Big Sexy Hair ค่ะ เพื่ออะไรคะ ดูคล้ายถังดับเพลิงมากเลยนะคะ
เออ
คุณสเปรย์ไปแล้วใช่ไหมนี้
ใช่ค่ะยกโคลนผมค่ะ
เพื่ออะไรคะอันนี้ ยกโคลนเลยเหรอคะ
ใช่ยกโคลนผมให้โคลนพองดัดใส่คอนไดผมใช่
โคนไหมคะ เอาให้โคนมันพองนะคะ โอเคอ่ะวันนี้เราจะเปลี่ยนทรงนะคะเราจะเก็บครึ่ง บ้าง ช่างผมเบื่อแล้วนะคะ จะมาฟาร่าอะไรทุกวันนะคะ วันนี้ช่างผมคุณดารันนะคะ ช่างหน้าคุณต้อมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามผลงานได้นะคะอ่ะมาดูผมกัน ว่าในไม่เกิน10 นาทีจากนี้ เราจะได้ทรงอะไร <laughs> ทรงตัว <laughs> ทรงอะไร วันนี้เป็นทรงอะไรคะคุณดารัน
นี่ใส่กลางค่ะครึ่งหัวเบาๆใช่
ครึ่งหัวเบาๆนะคะ
น่าจะเบา
ซึ่งเราใช้อันนี้ไปเพื่อยกโคนไปแล้วนะคะนางบอกดีมาก ดูซิว่าจะดีจริงไหม mini heart ฝากดูช่อง 16 ด้วยนะคะ TNN นะคะทุกคน วันนี้วันหยุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รายการข่าวออก 11:30 นะคะ ฝากดูด้วยนะคะ ดูสดก็ได้นะคะ เพราะว่า YouTube เราปลิวอยู่นะคะ
เอ้าปีผมด้วย
กำลังกู้อยู่นะคะ ไม่รู้สำเร็จหรือยัง เพื่อนๆรายงานหน่อยสิ หลายคนบ่นว่า YouTube TNN ไปไหน โดนแฮกค่ะ มารายงานตัวสวัสดีค่ะ กดไลค์ขอบคุณค่ะ ส่งกุหลาบด้วยขอบคุณค่ะ ช่อง 16 นะคะ ฝากดูด้วย เขาบอกดูแน่นอนดีใจจุง วันนี้มีข่าวอีตัวโควิดสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะคะ EXBB นะคะ มันดื้อต่อภูมิมากเลยนะคะ แล้วก็มีรายงานน้ำท่วม สิงห์บุรีอ่างทอง มีใครอยู่อ่างทองไหมคะ สู้ๆนะคะ ตื่นกี่โมงเหรอคะ ถ้าลูกไปโรงเรียนพี่ก็ตื่น 5:30ค่ะ อาทิตย์นี้ลูกหยุดค่ะ พี่ก็เลยตื่น 6:30ฟินมากเลยค่ะ วันนี้ลูกหยุดนะคะ รถก็ไม่ติดด้วย แต่พรุ่งนี้ต้องออกเร็วนะ เพราะว่าเขาก็มาทำงานกันแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคนรายงานตัวหน่อยค่ะ ดูจากไหนคะ สวัสดีค่ะติดตามแล้วขอบคุณนะคะ
เนี่ย
หมดเวลาแล้วนะคะช่างผม <laughs> กดดันนี่ช่างหน้าช่างผมมือหนึ่งนะคะ
ค่ะเย็นค่ะ
ก็คือมีหนึ่งมือเท่านั้น เราเล่น นี่ เสียงอะไรคะ ระบบเตือนยานแม่อ๋อเครื่องฟอกอากาศค่ะ เราก็ตั้งไว้อย่างนั้นแหละค่ะ ฟอกฝุ่นฟอกอะไรไปนะคะ มีเสียงด้วยคล้ายอยู่เหมือนอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม อยู่ห้องฉุกเฉินตืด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 เครื่องแบบว่าความดันตืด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 นี่ค่ะหมุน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 
เหมือนมากเลยอะ
<laughs> ได้ยินด้วยเหรอแต่ละไมค์ iPhone มันดีเนาะมันเก็บ ฟังเพลงแนวไหนเหรอสมัยก่อนชอบฮิปฮอปค่ะมีอายุเยอะก็ต้องฟังสบายๆแจ๊สอะไรไปนะคะบลูส์หรือที่มัน groove นิดนึง สวัสดีค่ะทำงานทุกวันเหรอคะใช่มีวันหยุดค่ะส่วนใหญ่อยู่เสาร์อาทิตย์ค่ะวันธรรมดาก็เต็มที่ค่ะ คุณธีรพงศ์อัปเดตข่าวต่างประเทศวันนี้เราก็จะมีรายงานนะคะว่าสุนัขนะคะอาจจะเข้ามาเป็นนายกแทน Liz Truss นะคะฝากติดตามในช่วงต่างประเทศของเรานะคะ เพลงเก่าก็ชอบค่ะช่วงนี้พี่เอาพวกคาสเซ็ตมาเปิดในเครื่องเล่นคาสเซ็ตเหมือนกัน มันก็ได้อารมณ์ดีนะคะ แต่เทปบางอันเสียงเริ่มยานแล้วค่ะไปตาม อายุขัยของมันเสียดายจัง แม่ที่ไม่เคยพักพักค่ะ เมื่อวานอยู่บ้านก็จัดบ้านนะคะก็ไม่พักจริงๆมันมีอะไรต้องทำไง แต่ก็โอเคนะพักก็คือนอนไงคะ นอนไว 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็จะต้องรีบนอนแล้ว ช่วงนี้นอนเอาขาชี้พื้นด้วยนะคะไม่ใช่ชี้ฟ้า เพราะว่าป้องกันเส้นเลือดขอดนะคะเราไปทำกันได้นะคะ พี่ยืนบ่อย ยืนทำงานเนี่ยเป็นพิธีกรเนี่ยเราเริ่มมีเส้นเลือดขอดที่ขาแล้ว หมอบอกว่าให้นอนเอาขาชี้ฟ้า ลองดูได้นะคะ
อืม
20 นาทีทุกคืนเอาขาพาดกำแพง ให้เลือดมันแบบโผล่
ไหลไหลลง
ขอบคุณค่ะ Hola amigos <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะทักทายหน่อยเร็วมาจากไหนดูจากไหนบ้างคะอยู่บ้านทำอะไรน้ำท่วมหรือเปล่า อ่ะ40แล้วนะ <laughs> กดดันช่างดูสิภายใน5
แม่
นาทีลอนมาแล้วเพื่อนๆดูสิ
ต้องหยอก
ลอนมาแล้ว ดูสิดูสิ พาดกำแพงตัวเองหรือคืออะไรนะหรือ บ้านคนอื่นบ้านเราสิไม่ใช่ไปนอกสวนอยู่ในห้องนอน <laughs> นึกภาพตามฉันไปอยู่ข้างบ้านในสวนเอาขาพาดกำแพงเพื่อนบ้านจะบ้าเหรอเนี่ยมาอีกแล้วคอมเมนต์คุณเจินพี่ลิซาเบธสวยเหมือนผู้หญิงเลยครับตีนะ มันก่อนเดือนก่อนนุนก็มีพี่เกณฑ์ทหารหรือยัง
ค่ะ
รักหลอกจึงหยอกเล่นใช่ไหมบอกไปแล้วไงว่าพี่มีมดลูกต่างๆลูก2 คนก็ผลิตเองนะคะไม่ได้ไปขอใครก็มาพี่ดูเหมือนผู้ชายเหรอคะ หรือเสียงพี่เหมือนกระเทย <laughs> พี่อยู่กับกระเทยเยอะไหมคะเข้าใจไหมก็ต้องซึมซับ เขาบอกผีเรือนไม่ว่าใช่ไหมไม่เกี่ยวไหมเขาต้องเข้าใจนะว่าเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ไม่เกี่ยวแต่ฉันไม่เคยคิดถึงประเด็นนั้นเลยนะ
ใช่
<laughs> เราไม่มีประเด็นในนั้นในใจเลยค่ะเราออกกำลังกายค่ะ
มันคือเรื่องธรรมชาติ
อย่างนี้เราโยคะแบบว่า headstand เราจะต้องขออนุญาตใครก่อนหรือเปล่า ไม่นะ คนละเรื่องกันใจเย็นสวัสดีลำพูนค่ะ สวัสดีปัตตานีชุมพร อุตรดิตถ์นั่นเหน่อมาก
พูดใต้คนบ้านหนูด้วย
จังหวัดตรัง มันมีพายุอะไรนะสีตรังเหรอ กำลังมาเนี่ย เป็นนักข่าวกี่ปีเหรอเริ่มแต่ช่อง
บ้านเดียวกับหนูเลยอะอุตรดิตถ์
5น่าจะปี 49นะหรือ47ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ6 50 10กว่าปีแล้ว15 16ปีไหม เชียงใหม่สวัสดีจ้าชลบุรีลมแรงสวัสดีจ้าหน้าผมรักชูมาก สิ
เป็นทรงยอดฮิตตอนนี้
ดูสิตอนนี้คันนี้ตอนแรกไม่มีลอนนะดูนะเธอดูคุณดารันเขาทำนะ ดูอันนี้เขาเรียกลอนอะไรคะ
น้ำไหลค่ะ
ฮะ
น้ำไหล
ลอนน้ำไหล
น้ำไหล
<laughs> อันนี้จะเป็นชื่อคลิป
มัน
สวัสดีวันจันทร์วันนี้พบกับลอนน้ำไหล
เออ
แล้วไฟจะดับไหมฮะ
มัน มีหลายชื่ออะ
ไฟดับไปแล้วครับเมื่อคืน
ไฟดับไปแล้วเหรออุ้ยตายนครศรีสวัสดีจ้านนทบุรีสวัสดีค่ะ ลอนน้ำไหลวันนี้
น้ำไหลไฟดับ
คือเราก็หลายใจอะเนาะว่าเราจะเก็บผมหรือเราจะมีฟาร่าดีเราก็เลยเก็บครึ่ง ก็สวยดีนะ สวยไหมเพื่อนๆสวยกดหัวใจหน่อยเป็นกำลังใจให้ช่างหน้าผมนะขอบคุณค่ะอ่ะ42 ฉันเดินไปก็55แล้วนะฉันไม่ไปแล้วดีไหมหรือไงข่าวไม่ต้องอ่านไม่ได้ชุมพรหวัดดีมีใครอีก มิสแกรนเลยอาฟาร์มผมศรีสะเกษหวัดดีจ้าเมืองเลยหวัดดี
อ่า
อะไรนี่ ใครจากไหนอีก น้องคิมมิสแกรนเยอรมันเหมือนคุณมากเหรอจริงเหรอหน้าตาเป็นไงรอนมหาสมุทรจะเกษียณยังครับอยากแล้ว เพราะว่าอยากเที่ยวตอนนี้ตอนที่ยังแบบเดินเหินแข็งแรง พี่42เองนะใจเย็นเบี้ยผู้สูงวัยยังไม่ได้เลยใจเย็น แต่ก็คิดถึงเกษียณมาแล้วค่ะวางแผนมาแล้วกระบี่หวัดดีค่ะชัยนาทหวัดดีค่ะ กาญหวัดดีจ้ะปทุมหวัดดีจ้ะ กระบี่หวัดดีอ่านซ้ำปะเนี่ยยโสหวัดดีจ้า ฟาราฟาใจใช่ เลยหวัดดีจ้ะอ๋อเสียงมันก็เทย <laughs> เสียงต่ำไม่พี่เสียงต่ำ ก็สวยดีเนาะ ลอนน้ำไหลมาแล้วลอนน้ำไหล เลิศ43
43 นาที
<laughs> แล้วคือฉันก็จะต้องรีบเดินภายใน5 นาที แล้วก็รีบอ่านข่าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
งั้นเราไลฟ์แค่ตอนนี้นะแล้วเดี๋ยวเราไลฟ์วิธีก็คือห้องส่งนะเพราะถ้าฉันไลฟ์ตอนเตรียมข่าวฉันจะไม่มีเวลาอ่านใดๆนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวจะทาปากสีอะไรดีเสร็จแล้วเหรออะสเปรย์
เราจะ เอาไปก่อนไปนี้ก่อน
แล้วสรุปว่าเธอใช้ Big Sexy Hair ตรงไหนเนี่ยโคนเหรอ
ไหน
เพื่อที่จะจับเหรอ
ใช่ครับพี่
จับโคนเหรอโอเค อ่ะสปอนเข้าได้นะคะ
ใช่
ขอสัก20ลัง เติมปากก่อนสีอะไรดี
สีนี้ก็สวย
เนาะที่ลง Maybelline มา เขียนขอบหน่อย สีเดียวกันหรือเปล่า ไม่เลอะ อะไรเหมือนกัน
สีเดียวกันสีเดียวกัน
เสร็จแล้วจ้า ลอนน้ำไหลจ้า น้ำไหลไฟดับ บางทีก็ทามั่วมาก <laughs> แล้วก็หาไม่เจอว่าเอ๊ะฉันทาสีอะไรเมื่อกี้
โอ้สวยนี่สีสวยนะ
อันนี้อะไรเฟนตี้
ของอะไรเอ่ย เป็นที่โอ้
สวย
มันเป็นแมทสวยสวยสวย
ใช่ใช่ก็จะมีสีนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบเข้มมาก45
ได้ไม่ทราบ
<laughs> อ่ะปิดเครื่องของเราก่อน น้ำไม่ไหลค่ะน้ำท่วมโอ้โหอ่านเมนหนูหน่อยคืออะไร
เอามา
ทำเสร็จแล้วสวยเลยนึกถึง MV 90อารมณ์ MU ทำผมแหบเสน่ห์ขอบคุณสำหรับกำลังใจผมคิดว่าพี่45เกียรติ42เท่านั้นนะคะใจเย็นเพชรบุรีพี่ดารันหวีสวยมากค่ะสวยเหมือนเดิมมหาสารคามหนองคายสวัสดีค่ะ
แม่ใครอ่ะ
ไม่เชื่อว่า42ทำไมฉันแก่กว่านั้นเหรอ
ใครรู้จักหนูด้วยอ่ะ
อะไรดารันไปไหนละ เดี๋ยวนะ ลองทาลิป two-tone ไหมคะของอะไรจ๊ะมิสแกรนค่ะไม่ใช่ฉันไม่ใช่มิสแกรนฉันเป็นพิธีกรใจเย็นๆนะ เดี๋ยวนะไปไหนแล้วไม่รู้อะคนเมื่อกี้พี่ดารันชื่อคุณเบเซียก้า รู้จักดารันด้วยจ้าพระโขนงสวัสดีโชคชัยสี่สวัสดีจ้าอ่ะ46นะจ๊ะ ฉันจะเลิกอ่านเมนแล้วนะไปแล้วนะสุราษฎร์สวัสดีจ้าเหมือน18ทาปากสีเดียวกับชุดอุ้ยตายเดี๋ยวต้องไปหาซื้อก่อนปกติไม่ค่อยทาชมพูน่ะรู้สึกว่าไม่สวยเป็นคนทาหวานๆไม่ค่อยขึ้นต้องแบบดูลึกลับซับซ้อนอ่ะไปแล้วตัวเองพี่ดารันเคยมาทำผมมอหาดใหญ่ไหมครับนี่
อ๋อเคย
เคยอ๋อจำได้อ่ะโอเคอ่ะจบเท่านี้สำหรับลอนน้ำไหล
น้ำใส
อ้าวน้ำแตก <laughs> ผมแตก
เป็นหนึ่ง
ขอหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ เดินไปก่อนแล้วเดี๋ยวในห้องส่งเราจะให้ดูว่าก่อนเดิน กับเข้ารายการจริงเป็นอย่างไรนะคะทุกคน47แล้วไปแล้ว
ต่อไปค่ะ
พี่ดารันชื่ออะไรก็ดารันไง ดารามันมีอันนี้อันหนึ่งกระเด้ง น้องดื้อ
ซ่อนน้องเลยค่ะ
ซ่อนน้องไปเลย ถ้าเธอไม่รักดีเธอก็ไปอยู่ข้างหลังเลย ไม่ต้องออกสื่อ เลิศอ่ะไปแล้วเพื่อนๆช่อง16นะเดี๋ยวเจอกันในห้องส่งเดี๋ยวต้องไปเตรียมข่าวขออนุญาตไม่ไลฟ์แล้วเพราะว่าหมดเวลาเดี๋ยวฉันไม่มีเวลาทำอะไรแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
ขึ้นจากน้ำแล้วเราไปส่งน้ำไหล